เส้นชัยพร้อมกันแล้วใครบอกเอ้าเข้ามาอีกทางหนึ่ง
ไม่มันมาเจอกันนิดนึงอ่ะมาเจอกันผมไม่อ้อมวง
ตอนจบนะ
เวียนไง เป็นไงบ้างสถานการณ์น้ำท่านผอ.
ครับก็ถ้า
เมื่อกี้บอกวิรุว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องนัดละกันให้ผมบอกว่าให้ทีมงานพักดูว่าเมื่อคืนไม่ดึกเลยแค่5 ทุ่มไม่ต้องพักหรอก
5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง ก็เลยบอกเอามา
ไม่ เราเทียบเอาดูท่า9เนี่ยตรง5 ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เทียบกับนั่นดิ103ดิ วันนั้นที่ไปอ่ะอุดมสุขอ่ะ
อ๋อวันนั้นตี 3 เลย
ตี
เฮ้ย
วันนั้นตี
3:30
อ๋อ
3:30เลยจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสูบน้ำพระโขนงนะ ก็เป็นหัวใจหลักในการต่อสู้น้ำ เมื่อวานก็มีฝนตกหนักที่เอาใครถ่ายคุณถ่ายแล้วกันนะคุณดูหน่วยก้านดีหน่อย เมื่อวาน
ดูโชว์นะแบบมีรูปโชว์ร้อยของบอสีชมพูเลย
มีนะมีตัวแผ่นเมื่อวานก็ตกหนักที่
ครับ
ประเวศนะ 121.5 มิล ก็ถือว่าเป็นการรับน้องท่านผอ.เขตประเวศคนใหม่ก็ดูเข้มแข็งดีนะเมื่อวานลงมาที่ ตรงคลอง ที่มาจากถนนพญาอ่อนนุชท่านผอ.เขตก็เข้ามาอยู่ ใกล้ๆเลย
ตัวอะไรกระจายแล้วมันภาพเล็กไป
เมื่อวานเนี่ย มัน เอาอธิบายหน่อย
นี่ช่วงเนี้ยประเวศนะฮะ ประเวศสวนหลวงบางแถวเนี้ยแต่ตกชมพูนี่คือสูงเลย120กว่ามิล
พญาไทก็เยอะนะอาจารย์เมื่อวานเข้ากลางเมืองเลย
นะครับ เยอะมันตกทั้งหมดเลย
พญาไทห้วยขวางดินแดงก็เยอะ
เอกมัยทำไมท่วมเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเอกมัยก็สุดเต็มที่ฝนหนักอาจารย์แต่
อ๋อ
ก็มีแต่ว่ามีเครื่องที่เราเสียที่เราที่ใช้ตรงนี้เนี่ยยังซ่อมไฟไม่เสร็จ
เอกมัยเมื่อวานท่วมช่วงหนึ่ง
ครับ
ก่อนถึงดอกกี้ใช่ไหม
ที่เคยที่ครับคอย ที่
เพราะว่าปลายทางเนี่ยมันเคยมี ไอตัว circuit มันไหม้ เนี่ยซ่อมไม่เสร็จ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำออกนะตรงนี้เป็น สูบเพื่อช่วยดึงคลองประเวศ นะให้ประเวศลงพระโขนงเนี่ย เดินกี่ตัวตรงนี้เครื่อง
12 ตัว
ตัวนะ
12 ตัวครับ
เอาทำไมไม่เดินให้หมดเลยอะ
ตอนนี้ก็เลี้ยงแล้วคุมระดับไว้อยู่
ระดับน้ำไม่มา
ระดับ
มาเดี๋ยวใส่จะได้ภาพไปด้วย ขอบคุณมาก อันนี้ก็เป็นน้ำที่ดึงมาจาก คลองพระโขนงพระโขนงนี่มันเชื่อมประเวศแสนแสบ แล้วก็ลาดพร้าวด้วยนะ เมื่อคืนก็ตกเยอะตอนนี้ก็มาลงออกเป็นน้ำเจ้าพระยาก่อน เหมือนน้ำตกไนแองการ่าเลยป่ะ <laughs> มายืนเอาวิวที่ได้นะ มีแต่หมอก
แต่ต้องเปลี่ยนสีน้ำหน่อยแต่ก็ได้น้ำสีขาว
แต่ระวั งตาแดงได้แล้วละอองน้ำเข้าตา โอ้บรรยากาศโรแมนติกนะเนี่ย นี่เขาเปิดร้านกาแฟแถวนี้นะเนี่ย แต่กลิ่นไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ อ่ะงั้นเดี๋ยวประเด็นแรกก่อนระดับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นไงน้ำเหนือน่ากลัวไหมเมื่อวานคนกังวลว่า
ไปหาที่เงียบๆนะเพราะว่าเดี๋ยว
ขออนุญาต
อะไรเนี่ย
เสียงเบา
เอาไป
เข้าไมค์ไม่ได้
เริ่มจากเขื่อนก่อนนะอาจารย์นะ
เขื่อน
ครับเรามีเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยป่าสักเนี่ยตอนเนี้ยเขื่อนแควน้อยเต็มแล้ว 99% จากข้อมูลกรมชลให้มาเนาะครับ
แควน้อยมันอยู่ในลุ่มไหนอะ
ครับ ขวาสุดขวาสุด
น่าน
หน้า
น่านนะ
แต่ก็มารวมเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับยมไม่มีเขื่อนนะครับจึงวางก็ลงมาผ่าน ภูมิพลสิริกิติ์ตอนนี้สิริกิติ์ก็เกือบเต็ม
สิริกิติ์ก็ค่อนข้างสูงนะ
ภูมิพลก็เยอะแต่ป่าสักยังไม่
แต่ภูมิพลยังเหลือหน่อยนึง
ครับใช่ครับ
ภูมิพลก็ยังดีกว่าปี 54สิริกิติ์ใกล้เคียงกับ54มั้งผมว่าเขื่อนสิริกิติ์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำที่ปล่อยมาผ่านสามโคกเนี่ยก็ประมาณ 2,500 2,400 2,500 ครับก็ยังอยู่ในที่เรารับได้ถึง 3,500
ตอนนี้ผ่านตรงไอ้เขื่อนเจ้าพระยาอะไร
ครับ 2,600 2,600 2,500 ถึง 2,600
นะ
2,500 ถึง 2,600กลับมาที่ สามโคกถึง 2,500
2,500
ครับ
แล้วตอนนี้น้ำที่ปล่อยมาเนี่ยน้อยกว่าปี54ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ปี54เนี่ยตอนนั้นปล่อยมา 3,000 3,500 เลยนะ
3,500 3,500 ที่มาถึงเนี่ยเต็มลำน้ำ
ตอนนี้ปล่อยมาประมาณ
ครับ
2,500ก็ยังห่างกันอยู่นั้นที่ผมเคยพูดว่าน้ำมันใกล้เคียงกับปี54คือน้ำในเขื่อน
ใช่ครับ
น้ำในเขื่อนบางเขื่อนเนี่ยมันค่อนข้างสูงแต่ว่าผมว่าปีนี้เขามีการบริหารจัดการดีกว่าเยอะ ในแง่ของการเตรียมการต่างๆนั้นน้ำที่ปล่อยมายังห่างกับปี
ครับ
54มันไม่ต้องกังวลแต่ว่าน้ำในเขื่อนเองก็คงต้องดูพายุที่จะเข้ามามันชื่ออะไรนะลูก
แมโม่
อะไรเนี่ยนะ ก็เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่น่ากังวลอะไร
ครับ
น้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดวันไหน
วันที่10ครับ
วันที่10
ครับวันที่10วันที่10วันที่11นะครับ
นั้นคนกรุงเทพต้องกังวลอะไรไหม
ก็ยังไม่ต้องวิตกกังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็มีเสริมกระสอบเสริมอะไรแล้วแนวเนี่ยก็ยังผมว่าน่าจะพอรับได้
เพราะฉะนั้นอาจจะมีเฉพาะคนที่อยู่ริมน้ำ
ที่อยู่นอกแนว
ก็อยู่นอกคันเนี่ยอันนี้โดนแน่นอนอยู่นอกคันเช่นชุมชนโรงสี
ครับ ครับชุมชนวัดเทวกุญชรครับ
เทวราชกุญช ร แล้วก็อาจจะมีแถวโรงเกือกแถวแล้วก็ชุมชนที่อยู่ริมน้ำอย่างเช่นใน
ครับ
แถวเยาวราชอะไรที่มันมีเขื่อนอาจจะมีน้ำรั่วนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไปคอยดูอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องครับเตรียมพร้อมฮะแล้วก็
โอเค แถวทรงวาดอะไรเงี้ย
สแตนบายเครื่องสูบน้ำไว้สูบช่วงน้ำสูง
โอเค
ช่วงวันที่10 11นี้อาจน้ำจะขึ้น2ครั้งเลยครับจากช่
กี่โมงอ่ะ
วงเช้า9 โมงแล้วก็ช่วงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณต้องมีครับ
โอเค
ช่วงนี้ยังเป็น2-3 วันนี้ยัง ขึ้นตอนเย็นอยู่วันนี้
ขึ้นจุดเดียวตอนเย็น
ใช่วันนี้6:30 ตอน 6:30ครับ
6:30 โอเค
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้น้ำเหนือคือปล่อยมา 2,500 กำลังที่เรารับได้วิกฤตเท่าไหร่นะอีกที
2,500ครับประมาณ 2,500 3,500ครับอาจารย์ในลำน้ำ
3,500 ก็ยังมีปริมาณเหลืออีกเยอะ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับนั้นที่ บอกว่าน้ำมันสูงก็เป็นน้ำในเขื่อนแต่ว่าผมว่าเขามีการจัดการที่ดีมีการแบ่งออกไปทางซ้ายทางขวาท่าจีนออกไปบางปะกงบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วแม่น้ำป่าสักเป็นไงอ่ะ
แม่น้ำป่าสัก
เขื่อนป่าสัก
ก็มาทางป่าสักยังน้อยกว่าที่จริงครับยังน้อยกว่าที่ปริมาณที่รับได้นะครับก็น้ำที่ปล่อยลงมาก็ยังไม่เป็นธงเหลืองนะที่ผ่านมา
อันนี้ โอเคแต่เขื่อนป่าสักนี่มันจุน้อยอ่ะ
ครับ
เต็มเร็วแป๊บเดียวก็พรวดเดียวก็เต็มละ อะไรคลองแต่คลองประเวศก็ปกติหมดแล้วนะผมดู
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วอาจารย์ครับก็ทำ
แต่ต้องพร้อมกันก่อนเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้พยากรณ์ไม่มีฝนนะฝนน้อย
สัก 40ใช่ไหมครับใน
40% แล้วก็แต่ว่าดูมันอึมครึมไม่รู้นะ
ใช่มันตอนลมมา
บรรยากาศมันดูแบบ
ถ้าดูเรดาร์ตอนเนี้ยอยู่แถวฉะเชิงเทราครับ
นัวๆมันแบบลมมันวนๆเนี่ย
อาจจะเฉียวๆมาโดน เดี๋ยวลมดีมันลมพัดมาทางลาดกระบังได้นะ
ที่กลัวคือไอ้ลมมันหมุนไง อย่างเมื่อวานเนี่ยแม่งวนอยู่นั่นน่ะ3
เมื่อวาน
ชั่วโมง
ครับ
แต่มันไม่ไปที ก็เลยทำให้มันตกเยอะตกแช่ ถ้าลมพัดเร็ว
แล้วเมื่อวานฝนขึ้นมาจาก อ่าวไทย
ครับแล้วก็ย้อนกลับลงมาเลยนะอาจารย์นะขึ้น
ๆนะ
ฝนชื้นเยอะมันเลยแรงหน่อย
มาถึงข้างบนแล้วก็ลง กลับมาลงกรุงเทพใต้
ใช่อันนี้แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูลมมาสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือหน้าหนาวจะใกล้มาละ
ครับ
งั้นต้องเตรียมรับมือฝุ่น ต่อไป แล้วก็งานดาดคลองเป็นไงบ้างเนี่ยเสร็จยัง
ครับยังครับยังกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็ให้รื้อตรงจุดที่เป็นบล็อกน้ำออกให้หมดอาจารย์เพราะว่า
ช่วงนี้ชะลอการก่อสร้างก่อนเนาะให้ฝนผ่านไปก่อน
อยากให้น้ำโฟลว์ที่สุดเพราะว่าโครงสายหลักเราอันตราย
อ๋อ เอ้าจะมาก็มาดิอันนี้ไปเบียบขี่ป่ะเนี่ยฮะ เอาเด็กมาขับรถหรือเนี่ย ฮะ
ดีใคร
หน้าเด็กแบบนี้ใช่แล้ว
ใครเนี่ย อ๋อเยอะๆเลยแล้ว นึกว่าเด็กขับ
ไม่แน่ ยังดูเด็กอยู่
นึกว่าลูกใครมาขับรถ แล้วปั๊มเดินได้ทุกตัวไหมเนี่ยมีกี่ตัวไอ้นี่หัวหน้าศูนย์ใช่ไหมเอ้า
หัวหน้าส่วน
สถานการณ์เป็นไงของที่ระบายน้ำที่พระโขนงพร้อมไหม
ควบคุมระบายน้ำ
ก็ ณตอนนี้ก็คือเรา
พูดดังๆหน่อย
คุมระดับน้ำคุมระดับน้ำได้ปกติแล้ว
คือ
กด
กดให้มากที่สุดเลยหน้าประตูกดไปเท่าไหร่
เพื่อให้ ตอนนี้อยู่-1
-1
ครับ
ปัญหาคือว่าน้ำมาไม่ทัน จากประเวศเนี่ยเนื่องจากประเวศมันคดเคี้ยวมากมันคดเป็นงูเลย งั้นถึงแม้ว่ากดตรงนี้ลงไปถึง-1 เมตร น้ำมันก็ยังเทอะแถวด้านบน อนาคตไอ้ต้องหาวิธีทำอุโมงค์หรือที่มัน
ครับได้งบประมาณแล้วอาจารย์ครับตอนนี้ที่ได้งบ
อันนี้อุโมงค์ไปไหนอ่ะบึงหนองบอนเหรอ
รับจากตรงคลองสี่ประเวศนะครับอาจารย์มาที่หนองบอนแล้วเดี๋ยวถ้าอุโมงค์หนองบอนเสร็จในภายในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเปิดใช้ตอนนี้เสร็จหมดแล้วแต่ว่าเหลือยังผมยังเปิด
อ๋อ เมื่อวานใครโดนงูกัดวะไหนเล่าให้ฟังดิ
ที่บล็อกน้ำ <laughs> ก็มีท่านผอส่วนผอวิษณุครับผอส่วนก็ไป
ไม่ใช่วิษณุนี่
ครับ
พิษณุครับพิษณุครับ
พิษณุ
ครับ
โดนงูเหลือมกัด
ครับครับก็ไปดูเรื่องที่หนองบอนครับไป operate การเปิดปิดประตูเพื่อช่วยแถว เฉลิมพระเกียรติร9เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าวนไปดูน้ำข้างนอกวนกลับเข้าไปคงไปจอดใกล้ งูเหลือม
อ๋อลงไปงูกัดเลย
เหยียบเข้าไปครับ
เหยียบงู
ครับแล้วมันก็คงกัดครับ
โอ้โชคดีนะแต่แรกว่าจะไปหาท่านผอ.ที่บึงหนองบอนแล้ว
ช่วงก่อนที่อาจารย์จะมาช่วงนั้นแหละครับโดนเลย
ใช่ไหม โอ้โห
ก็
แล้วจับได้ไหมงู
จับได้ถ่ายรูปไว้อะไรก็ครับก็ไปนะก็ต้องถ่ายคุณหมอบอกให้ถ่ายรูปงูไว้
ถ่ายรูปงู ถ่ายรูปคู่กับงูเลย
ต้องถ่ายรูปให้รู้ว่าชนิดไหนเดี๋ยวไม่รู้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดตัว เดี๋ยวไม่ได้ติดตัวอาจารย์ตอนที่ไปหาหมอเนี่ยเราต้องรู้ฮะว่ามัน
สารสาวพานะ แล้วเอางูด้วยวะ
ถ่ายรูปเฉยอาจารย์ถ่ายรูปไว้
แล้วปล่อยงูไป
นะก็ปล่อยไปครับอยู่ในบึงแถวบึงหนองบอนครับ
เอาเดี๋ยวมันก็มากัดอีกอ่ะ
ไม่กล้าจับเลยพี่โดนกัดไม่กล้าใครจะกล้าจับ
ก็ฉีดบาดทะยักไปครับก็
อ๋อ
ได้บอกกันต่างๆไปทำงาน
มันเป็นโรคพิษงูบ้าได้ไหมเนี่ย แล้วอุโมงค์เดินเครื่องไหม
โมเดินเครื่องอยู่3ตัวอาจารย์เปิดบายพาสช่วยด้วยเพราะว่าแถวแสนแสบเนี่ยไม่ปัญหาน้อยหน่อยเราก็
อ๋อ
ดึงกลับมาข้างนี้เอาเร่งประเวศ
ไม่มีนะเพราะว่าไม่ลง
เมื่อวานตกทางใต้
ฮะ
ลาดพร้าวเป็นไง
ใต้
นุอะไรนะเป็นไงวะไอ้รามคำแหง
ราม24
24เป็นไง
ราม24ก็สิ้นเดือนนี้ต้องเปิดถนนให้ได้ทุกหมด
มันสายหลายสิ้นเดือนเลยนะ
สิ้นเดือน
แม่งนี่เดือนใหม่แล้วนะเว้ยอันนี้เดือนตุลานะเว้ย ไปจี้เลยนะ อย่าให้แพ้21นะเว้ย21เขาจะใกล้นะเว้ย
อันนี้แพ้21แน่ก็ให้แข่งลาดกระบังอยู่
อ๋อไอ้สะพานลอยลาดกระบัง แล้วก็ไอ้อุโมงค์คอนกรีตอีก คนเขาก็บ่นนะ
คลอง
ครับครับครับ
ราม24ไงก็เสร็จสิ้นปีนี้เสร็จแน่ๆแต่ว่าลาดกระบังกับคลองเพชรที่บอกจะเปิด4 เลนได้เนี่ย
ครับครับ ฮะ ครับสะพานฮะสะพานเนี่ย
ประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนา
ใช่ครับเลื่อนไปนิดนึงครับ
โอเคงั้นสรุปสถานการณ์น้ำตอนนี้ประเวศก็ดีขึ้นนะแต่ว่าก็ยังมีอยู่ในซอยย่อยเดี๋ยวจะไปดูตามซอยย่อยหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็ไอสถานการณ์น้ำเหนือก็ยังไม่น่าไปวิกฤตยังไม่วิกฤตแต่ว่ามันจะมีน้ำหนุนสูงวันที่10เพราะฉะนั้นก็คนที่อยู่ชายน้ำก็ต้องระวังโดยเฉพาะคนที่อยู่นอกแนวเขื่อน แนวกั้นน้ำอ่ะเขื่อนกั้นน้ำนะโอเคไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราก็ยัง สบายปกติไม่มีปัญหาทางนี้เราเดี๋ยวเราดูแลให้แล้วเรียงกระสอบไปกี่แสนใบละ
คลอง พระโขนง
190,000
190,000
วันนี้ก็กับเขตเนี่ยทุกเขตก็ประสานกันระบายน้ำถ้ามีจุดไหนที่มันค้างอยู่ก็จะเอามาบายเรียไปช่วยหรือจะปั๊มเพิ่มให้นะครับก็จะเร่งทำให้
โอเค แล้วจุดที่อยู่นอกคันก็ไปต่อกระได
ครับ
ต่อทางเดินให้ชาวบ้านหน่อย
ทำทางไม้ครับสะพานไม้ให้แล้ว
ทำทางไม้ให้ก็เดินเตรียมมาเลยนะไม่ต้องไปรอไม่ใช่ว่าน้ำมาแล้วก็ไปต่อนะ
ครับ ครับอย่างวัดเทวราชกุญชรนี่ก็ได้คุยกันแล้วครับก็ได้
ต่อแล้วนะ โอเค แล้วลงสีอ่ะ
โทรลงสีก็ทำแล้วดำเนินการให้แล้ว
โอเค
ครับ
ฝั่งทนมีไหม
แล้วก็เตรียมสแปร์กระสอบด้วยฝั่งธนก็มีทั้งแนวบางกอกน้อยมี
มีอยู่ใช่ไหม
ครับบางกอกน้อยมีอะไร
โอเค
ก็เตรียมกระสอบ
ไอ้พระโขนงกับประเวศเนี่ยเราทำหลายโครงการนะฮะอย่างโครงการที่ทำไปแล้วก็เนี่ยที่กำลังทำก็คือปรับเพิ่ม
ครับ
ให้ลึกขึ้น
เพิ่ม
หน้าสถานีสูบ
ทาง
ได้ได้
เพื่อให้รับน้ำได้ดีขึ้นอันที่สองเราทำเขื่อน
ครับ เขื่อน
ออกไป
ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยครับที่ทำเดี๋ยวจะด่าน
นะเขื่อนที่ทำออกไปเนี่ยก็คือเพิ่มความสามารถการรับน้ำ
เพิ่มความรับไปแต่
ครับ
ที่ปลายทางเข้ามา
เสียดายอ่ะที่เราไปทำประตูปิดน้ำพวกคลองย่อยอ่ะ แล้วชาวบ้านไม่ให้ทำอ่ะ
แล้วมัน
ไม่ให้ทำ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามันอะไรต้องใช้เรือ
ขวาง
แต่คราวล่าสุดเห็น
เดี๋ยวผมจะเจรจาแล้วนะขอนิพนธ์
บอนิพนธ์ก็ไปคุยมาก็เป็นบวกนะฮะ
ได้
ก็เริ่มตรงคลองบ้านม้าคลองมอน
ใช่ คือมันถ้าเกิดมันกั้นเนี่ยมันทำให้เราควบคุมน้ำได้ดีขึ้น
เราก็จะได้ปิดพื้นที่ได้จะได้ช่วยเขาด้วยครับ
นะต้องฝากพวกเราช่วยกันดูด้วยช่วยกันเข้าใจด้วยว่า ไอ้ทำประตูมันช่วยยังไงก็ช่วยทำให้ควบคุมน้ำได้ดีขึ้น อ่ะไปเดี๋ยวไปดูงั้นสถานการณ์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทางสำนักระบายน้ำก็ทำงานกันเต็มที่ไม่มีวันหยุดนะเพราะว่า น้ำท่วมไม่มีวันหยุดงั้นเจ้าที่ก็ห้ามหยุด เมื่อคืนในผอเขตก็อยู่ถึงดึกไหมเนี่ย
ใช่โอ้โหอยู่ดึกฮะคุยกับผมตลอด
ผมบอกว่าไม่แห้งห้ามกลับไง
ครับ อยู่กันตลอดท่านประหลัดท่านก็ได้ท่านก็อยู่แล้วก็ท่านสั่งการไปด้วย
<laughs> โอเค ก็ดีอ่ะลุยเต็มที่ อีกนิดเดียวจะหมดฤดูฝนแล้วเดี๋ยวไปฤดูฝุ่นแทน แต่ฝุ่นเราก็เตรียมลุยเลยนะ อันนี้ก็ตัวปั๊มเสริมอ่ะเนี่ย จริงมาทำร้านกาแฟแถวนี้ก็ดีอยู่นะ สูงๆอ่ะดูวิว เหมือนหลับตาด้วยว่าอยู่น้ำตกไนแองการ่า มีเสียงน้ำแบบ แล้วมีหมอกๆแต่กลิ่นไม่ใช่เลยว่ะ
แต่หน้าแล้งจะเบื่อหน้าแล้งจะไม่สูบบ่อยก็ไม่ได้สูบมาเยอะนะ
ใช่ครับ
แรงก็ไม่ถูก
เดี๋ยว ต้อง control เรื่องน้ำเสียครับ
ตอนนี้น้ำยังไม่สูงใช่ไหมเนี่ย
น้ำไม่สูงบวก40กัน
อ๋อ ปกติถ้าเกิดวิกฤตเท่าไหร่บวก70เหรอ บวก2 เมตร
เมื่อคืนนี้เมตร9เมตร80นะที่
เมตร 80อ่ะ
ปากคลองตลาดนะ
อ๋อ
ที่สูงสุดที่เมื่อวานเพราะว่า
แต่ช่วงปี54ขึ้นถึงเท่าไหร่
2 เมตร 53 เซน
2 เมตร53
ที่ปากคลองตลาด เขื่อนเรามี3 เมตร 50
ก็ยัง
เขื่อนเนี่ยเราจะบวกกับปี54ไป50 เซน
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้เขื่อนที่เราทำไว้มากกว่าปี54ขึ้นไปอีก50
โดยประมาณ
เซนท็อปขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
นะก็สามารถสถานการณ์ก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เมื่อวานประชุม คอนโดแถวเขตปทุมวันเขายังถามเลยว่าคอนโดปทุมวันจะน้ำท่วมไหม บอกโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยไม่ไกล
ในเมือง
อ่ะโอเคไปงั้นเดี๋ยวไปลุยต่อก็เดี๋ยวมีรายงานต่อแล้วพวกเราพร้อมเต็มที่นะ
พร้อมเต็มที่ครับทีมงาน
พร้อมนะเฮ้ยนี่ผมเจอคุณที่ไหนนะ
ที่นี่รายการนะ
เจอที่นี่ใช่ไหม หน้าคุณพวกนี้อันนี้มาใหม่เต็มที่เลยนะโอเค ขยะเยอะไหม
เยอะ
ตัก
ก็เก็บตลอด
เมื่อคืนกี่ตันเนี่ยขยะเยอะป่ะ
ก็ 3 คันรถนะครับ
3 คันรถนะเขาต้องเก็บแล้วเพราะอย่าให้เข้าไปในเครื่อง โอ้ยต้องรู้วันนี้เดินคล่องเลยนะเจอไป5 กิโลเมื่อเช้า
ดีครับออกกำลังกายครับวิ่งกับตัวเบา
สบาย ฮะ ตัวเบาเลยป่ะ
<laughs> ขาแข็งกับตัวเบา
เมื่อวานร้อนเนอะเมื่อเช้าร้อนแล้วก็ชื้นโอ้โห ไปแล้วครับก็ตรงไหนยังท่วมอยู่แจ้งเลยนะเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยอ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวอาร์ตให้คนมาอ่านคอมเมนต์ด้วย
ครับผมเดี๋ยวให้
ตรงซอยย่อยตรงไหนจะต้องการใครไปช่วยดูดอะไร แต่เมื่อวานก็103ก็ไม่มีอะไรนะของอุดมสุข
ครับ
101/1
น้ำหนึ่งมีปลายซอย
แต่เมื่อวานนี้เฉลิมพระเกียรติหนัก
วัดทุ่ง ครับ
เมื่อวานเสริมเกียรติโดน
แล้วนั่นเป็นไงอะไอ้วัดทุ่งอะ
วัดทุ่งก็คือวัดทุ่งเนี่ยมันต่อเข้ากับคลองเพชรแล้วเมื่อวานเนี่ยคลองเพชรเนี่ยมันพีคตรงหนองบอนเฉลิมพระเกียรติคลองเพชรเนี่ยแถวนี้เป็นจุดที่ฝนหนัก
เฮ้หนองบอลเราดึงลงบึงไม่ได้เหรอ
เปิดบึงก็ที่พี่ผอกันเป็นโดนงูกันที่เปิดไปเปิดประตู
อ๋อ คือเอาลงแก้มลิงก่อนไง
ลงอาจารย์เปิดลง
เต็มไหมตอนนี้แก
ยังเหลืออีกสักเมตรกว่าๆ
เหรอ
เปิดลงวันนี้เปิดลงอยู่ครับ
ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูดออกมา
ครับท่านประหลัดท่านก็ไปช่วย ดูให้
ดีไม่งูกัดประหลาดน้อย
ใช่ประหลัดจากระบายน้ำเก่า
อ๋อท่านประหลัดคน
มาช่วย
ก็ช่วยอยู่
นี้มาจากระบายน้ำเก่า
ที่บึงเลยครับเมื่อวาน
จะช่วยเปิดเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปคันเดียวแล้วนะจะได้ โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตพวกเราแล้วก็มีอะไรแจ้งเข้ามานะน้ำท่วมตรงไหนนะ
ได้
ก็สุขสันต์วันอาทิตย์ทุกคนครับพักผ่อน แล้วก็เรื่องน้ำท่วมปล่อยให้พวกเราดูแลไม่เป็นไรส่วนเรื่องที่ต่อไอ้ตึกไม่ใช่สตงที่วชิระก็เช้าก็มีความก้าวหน้าได้ดีนะก็มีการเริ่มรื้อแล้วก็มีถมทรายเพิ่มไป800คิวเดี๋ยวบ่ายนี้เพิ่มอีก 1,200 แล้วก็จะมีการกราวอะไรคอนกรีตเพิ่มเขาก็ทำตามเทคนิคเข้าไปนะ แต่ว่าก็เป็นฝั่งทางรฟมทางผู้รับเหมาช่วยกันกทมก็ช่วยดูแลอยู่ด้านนอก โอเคครับ ไป